คุณศรีสุวรรณเนี่ยเที่ยวนี้ที่ถูกจับได้เนี่ย ถือว่างานหยาบมากนะครับงานหยาบมากเพราะว่า พฤติกรรมของคุณศรีสุวรรณนะครับ มีทรัพย์สินมากกว่าร้อยล้านบาทนะครับนะมีทรัพย์สินมากกว่าร้อยล้านบาทนะครับ เดิมเนี่ยพี่ศรีสุวรรณเนี่ยมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียนะ ข้อดีคือแกก็ร้องไปทั่วนะปีนึงแกก็ร้องไปทั่วนะแล้วแกร้องเนี่ยแกร้องเฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐอย่างเดียว แกไม่ร้องเอกชนแกไม่ร้องแบบสเปซสปะนะครับพวกเอกชนเนี่ยน้อยมากที่แกจะไปร้องแกจะร้องกทมร้องนะครับหน่วยงานของภาครัฐร้องพรรคการเมืองต่างๆนะครับ อาชีพของคุณศรีสุวรรณเนี่ยก็คือเป็นอาชีพนักร้องที่รับจ้างนะครับในการร้องเรียน มีผู้มาจ้างนะครับเพื่อนผมก็เคยจ้างนะจ้างคุณศรีสุวรรณในการร้องเรื่องของเรื่องของ หมูหมูนี่แหละนะเรื่องของหมูหมูเนี่ยนะ นะครับ คุณศรีสุวรรณเนี่ยเรทค่าตัวไม่ธรรมดาครับต้องบอกก่อนว่าเรทค่าตัวไม่ธรรมดา เรทค่าตัวของคุณศรีสุวรรณขั้นต่ำก็ต้องมีห้าหมื่นบาทครับนะ แล้วก็ถ้าเป็น เรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยก็หลักแสนนะครับ ผู้ที่มาร้องเนี่ยนะครับนะ ก็จะมีทั้ง เอกชนที่ นะครับได้รับความเสียหายจากเจ้าที่รัฐ หรือหน่วยงานของราชการเองนี่แหละนะครับในการเลือกขาของหน่วยงานกันเองในการแย่งชิงผลประโยชน์ของตัวเองหรือคู่แข่งนะครับในทางการค้าของเรียกว่างานประมูลราชการครับนะหรือ การร้องเรียนรับจ้างพรรคการเมืองฝั่งตรงข้ามในการที่มาร้องเรียนพรรคการเมืองที่ฝั่งตรงข้ามที่ ที่อยู่ในพื้นที่ของการเลือกตั้งของตัวเองหรือนะครับการเลือกตั้งแล้วนะครับได้เป็นสสแล้วนะครับก็ร้องนะครับอ่าในชั้นของกรรมาธิการเป็นหลักนะ สิ่งต่างเหล่านี้นะครับก็ต้องบอกว่า แกก็หวังผลบ้าง ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างแกก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าสิ่งที่แกได้รับก็คือว่าได้รับค่าจ้างครับนะแล้วก็แกก็มีส่วนหนึ่งที่แกไม่ได้รับค่าจ้างแกร้องเองเพื่อให้มีชื่ออยู่ในสื่อ นะครับออนไลน์ครับนะอันนี้ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งของพี่ศรีเขานะครับนะมีทั้งรับจ้างไม่รับจ้างนะแล้วก็ร้องหน่วยงานรัฐเป็นหลักนะครับนะ การที่แกถูกจับในครั้งนี้นะครับ ผมถือว่าแกทำงานหยาบมากนะครับ ที่แกปล่อยให้พี่หมูเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเลขาของท่านธรรมนัสพรหมเผ่านะพาภรรยาของอธิบดีกรมการกรม กรมการข้าวเนี่ยครับนะกับอธิบดีกรมการข้าวเนี่ยไปพบพี่ศรีที่บ้านนะแล้วก็มีการมอบเงินนะจำนวนหลักแสนประมาณแสนสี่นะ มอบให้แล้วก็ถูกถ่าย บันทึกวิดีโอภาพและเสียงนะครับนะแล้วก็มีภาพถึงขั้นตอนที่มีการเรียกเงินโดยที่พี่ศรีเองเป็นคนเรียกเองกับมือนะโดยถูกบันทึกภาพและเสียงนะครับเป็นหลักฐานในการนะนำไปสู่การออกหมายจับนะครับพี่ศรีกับพวกทั้งหมดนะ ผมว่าอยากจะบอกว่า ทุกขั้นตอนเนี่ยนะครับในการที่ มีการเจรจาของกรมการข้าวเนี่ยนะเรื่องนี้ท่านอธิบดีกับภรรยาเนี่ยนะได้มีการบันทึกภาพ วิดีโอและเสียงมีการบันทึกเสียงมีการแชทไลน์นะครับคุยกันนะไม่ว่าจะเป็นพี่เจ๋งดอกจิกนะกับว่าที่เลขาของพี่เจ๋งคนสนิทแล้วกันนะ นะครับหยาบทุกคนนะครับนะเรื่องความหยาบก็คือว่า คุยเองพูดเองเจรจาเองนะครับติดเหยื่อเองนะดังนั้นเนี่ยนะครับภาพและเสียงเนี่ยเป็นที่มาของศาลอนุมัติออกหมายจับซึ่งศาลทุจริตนะครับประพฤติมิชอบเนี่ยในการจะออกหมายจับนะครับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย นะครับยากนะครับต้องบอกว่ายากครับนะดังนั้นเนี่ยครั้งนี้ที่มีการออกหมายจับพี่ศรีพี่เจ๋งดอกจิกแล้วก็เลขาคนสนิทของพี่เจ๋งเนี่ยนะถือว่าหลักฐานเนี่ยนะ ชัดเจนรอดยากนะครับนะ ในประเทศไทยนะ มีนักร้องหลายเวอร์ชั่นครับนักร้องระดับ low class ก็คือพวกที่เป็นนักข่าวนะก็คือเป็นเจ้าของบ่อนนะหรือเป็นเขาเรียกว่านักข่าวสายโจรนะพวกนี้คือไม่ใช่นักข่าวแท้ไม่มีบัตรนักข่าวแต่อาศัยซื้อกล้องมาตัวหนึ่งนะครับนะมีการถ่ายภาพถ่ายวิดีโออะไรต่างๆนะอันนี้ไม่ใช่ร้องเรียนแต่มีการไป ไลฟ์สด หน้าสถานที่ทำผิดกฎหมายนะที่ทำให้ตำรวจต้องยอมจ่ายเงินให้แล้วก็ทำให้ผู้ประกอบการต้องยอมจ่ายเงินให้อันนี้ก็เรียกนักเรียกว่านักร้องเรียน low class นะครับนะ อีกประเภทหนึ่งก็คือเป็น medium medium นี่ก็คือว่า เป็นนักร้องนะครับที่ เพิ่งเริ่มขึ้นมาใหม่ นะอยากมีกระแสทางสื่อมวลชนอยากมีกระแสทางสื่อออนไลน์นะอันนี้ก็จะร้องนะครับเอาเรื่องที่นะครับไม่ใช่ของตัวเองนะ เอาเรื่องของคนอื่นมาต่อยอดในการไปร้องเรียนนะครับต่อหน่วยงานของรัฐนะครับและให้ตัวเองออกหน้าสื่อ ซึ่งอาชีพเนี้ย พวกมีเดียมเนี่ยจะมีอาชีพเป็นทนายความนะมีอาชีพเป็นทนายความบ้างเป็นนักกฎหมายบ้างนะ นะครับพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะของแบบมีเดียม มีเดียมเนี่ย ก็ไม่ได้รับจ้างร้องนะครับต้องบอกก่อนว่าพวกทนายความพวกนี้แค่ต้องการหวังผลว่าเมื่อมีการไปร้องแล้วก็มีคนรู้จักทางสื่อมวลชนนะมีพี่น้องประชาชนรู้จักแล้วเนี่ยเรื่องพวกนี้เราผ่านมาหมด ถ้ากรมวิชาการเกษตรเนี่ยเขาจะส่งออกมะพร้าวเนี่ยคุณจะต้องไปดูโรงงานเขา ไปดูที่ packing เขา นะแล้วก็ต้องไปตรวจดูที่ด่านแหลมฉบังด้วยในการส่งออกมะพร้าวไปยังต่างประเทศ ปรากฏว่าเอายาเสพติดยัดใส่เข้าไป ในมะพร้าว ที่เป็นมะพร้าวเขาเรียกมะพร้าว น้ำน้ำน้ำหอมแต่เป็นสีชมพู ถึงบอกว่าทุกอย่างทุจริตหมดเจ้าที่รัฐ บ้านเมืองทุกวันนี้การตรวจสอบเนี่ย นะครับยากเพราะว่าอะไรไหมเพราะปปชปกป้องคนชั่วปปทก็ใช้ระบบปปชก็คือนานนะ เดี๋ยวนี้ปปทใจถึงกว่า จับสดกับปปปนะ อันนี้เร็วหน่อย แต่เรื่องการไปจับพวกนี้มันไม่กลัวหรอกครับเพราะว่าหนึ่งกว่าคุณจะไป ตรวจสอบกว่าคุณจะไปไต่สวนไอ้พวกนี้เอาเงินทั้งหมดที่ได้มาฟอกผ่านคริปโตนะ ไปยังต่างประเทศเรียบร้อยนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้มันโอนผ่านโพยกวนได้นะ ผ่านเจ้าหน้าที่เนี่ยตำรวจเนี่ยรับเป็นโพยกวนเยอะแยะไปนะ นะครับพรุ่งนี้เนี่ยบ่ายสามโมงเนี่ยผมจะไปที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะ เอาภาพของในหวังเนี่ย นะที่อยู่ในสมาคมของใครบางคนเนี่ยนะ ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ call center เนี่ยในการหลอกลวง นะครับพี่น้องทั่วโลกนะให้โอนเงินเข้ามาที่ เนี่ยรายชื่อของไอ้หวังเนี่ยซึ่งไอ้หวังเนี่ยมีภาพคู่กับนายตำรวจระดับผู้ใหญ่ของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ ซึ่งพรุ่งนี้บ่ายสามโมงผมจะเอารูปเนี่ยหลักฐานเนี่ยที่ทางสำนักข่าวรอยเตอร์ลงข่าวเนี่ยจะไปถามเจ้าตัวว่าเฮ้ย มึงรู้จักไอ้หวังได้ยังไงวะไอ้หวังเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญในคดี call center ของประเทศจีนที่มีการหลอกลวงเงิน ประมาณพันละพันล้านดอลลาร์สหรัฐ พี่น้องประชาชนคนไทยได้คิดดู ระดับกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ยมีนายตำรวจระดับสูงเนี่ยไปถ่ายรูปคู่ไอ้หวังในการรับ นะดอกไม้อันหอมหวานของไอ้หวังซึ่งเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญของสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับเผยแพร่ไปทั่วโลกว่า มีการมาพบนะตำรวจไซเบอร์คนหนึ่ง นะแล้วก็เกี่ยวข้องกับสมาคมสมาคมหนึ่งในประเทศไทย เห็นไหมครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยที่หน่วยงานราชการกลายเป็นแหล่งฟอกเงินที่หน่วยงานราชการมีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการ call center แล้ว call center มันจะหมดได้ยังไงในเมื่อท่านนายก คนที่ไปเกี่ยวข้องนิติสัมพันธ์ก็เป็นเจ้าที่รัฐหมด มันจะหมดยังไงยาเสพติดก็เจ้าหน้าที่รัฐ การทุจริตเรื่องการนำเข้าส่งออกก็เจ้าหน้าที่รัฐ สามกรมไม่พอมีกรมวิชาการเกษตรอีกสังกัดอะไรล่ะกระทรวงไหนนะ เออ นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันคือความจริงที่พี่น้องประชาชนคิดดูสิว่าคนตรวจสอบเนี่ยถูกฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทก่อนแต่พวกนี้ยังลอยนวลว่าเราจะ รู้ผลของพวกมันเนี่ยเราโดน ศาลตัดสินแล้ว นะติดคุกไม่ติดคุกแต่ส่วนมากที่ผมโดนไม่ไม่ที่ผมรอดมาทุกวันนี้ได้เพราะว่ามันเป็นประโยชน์สาธารณะและสิ่งที่ผมทำผมทำเพื่อสังคม นะครับผมเคยถามท่านผู้พิพากษานะครับว่า ท่านจะเอาคนอย่างผมไปติดคุกเหรอ สิ่งที่ผมทำเนี่ยในประเทศไทยไม่มีใครทำเหมือนผม ไม่มีใครกล้าเปิดโปงเหมือนผมไม่มีใครกล้าพูดความจริง เพราะหนึ่งเดียวคือโคนันเมืองไทยผมพูดความจริง ผมเปิดเผยความจริงสุดท้ายก็คือความจริงหลังจากที่คดีความเนี่ยของเขาเนี่ยถูกมีการขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรม นะ ยกเว้นว่าเหมือนปปชไปดองไว้สามปีเนี่ยผมก็ไม่รู้ทำไงแต่ผมสามารถพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่ผมพูดน่ะคือความจริง มีการทุจริตคอร์รัปชันจริงมีการรับเงินจริงมีพยานบุคคลยืนยันมีเอกสารราชการยืนยัน นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมทำความดีมาสิบสามปีต่อสู้กับเรื่องคดีหมิ่นประมาทเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบแปดคดีนะครับแพ้เพียงแค่สองคดีเพราะท่านผู้พิพากษาเข้าใจเข้าใจหน้าที่บทบาทของอัจฉริยะในการทำเพื่อสังคมในการทำเพื่อประเทศชาติในการตอบแทนคุณแผ่นดินในการรับใช้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์นะครับนะในการทำของผมเนี่ยผมไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเลยผมไม่ได้เงินได้ทองจากการทำหน้าที่ของผมเลยนะครับ ไปตรวจได้เลยว่ามีการไปเรียกตังค์ไหม นะ มีคนมาเสนอผมสามสิบล้านสี่สิบล้านห้าสิบล้านในคดีหมูเถื่อนเนี่ยนะทั้งตีนไก่เนี่ยมีคนมาเสนอผมเยอะแยะ นะ ผมไม่เคยรับเงินแม้แต่บาทเดียว ทั้งที่ผมรับก็ได้ไม่มีใครรู้หรอกแต่ถามว่า วันหนึ่งผมถูกจับได้แล้วลูกผมจะอยู่ในสังคมยังไง ลูกผมยังเล็กอยู่จะอยู่ในสังคมยังไงแล้วครอบครัวผมจะเดินยังไงในตลาดถ้าพ่อเป็นคนขี้โกงรับเงินใต้โต๊ะ นี่คือศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของผมที่ผมทำความดีเพื่อชาติมาสิบสามปี ผมจึงไม่รับเงินสกปรกจากคนนี้เลย นะบางคนเนี่ยตำรวจเนี่ยมาหาผมเนี่ย ผมบอกพี่ถ้ามาหาผมเนี่ยมาจุดธูปที่บ้านผมมาได้เพราะบ้านผม หิ้งพระผมศักดิ์สิทธิ์ คุณต้องสาบาน ต่อหน้าหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม นะหรือหลวงพ่อโตวัดระฆังก็ได้เพราะบ้านผมจะมีพระบูชา ถ้าคุณกล้า